วันนี้พามา เอส สี่ นะครับ PICK KA JOE นะครับ มาบ่อ เอส สี่ บ่อนี้จะเป็น Shiro โอโมซาโกะทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็น เกรดสูงนะครับที่ผมออเดอร์มาตั้งแต่ประมาณสักเดือน เอ่อเมษาพฤษภานะครับ สองพันสิบเอ็ด ก็จะเป็นปลา ที่เขาคัดมาแล้วโอโมคัดมาให้นะครับว่า เป็นปลาที่มีแนวโน้มเป็นตัวเมียนะครับ ในบ่อนี้มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมดูแล้ว มันเอ่อผิวมันดีมากนะครับ แล้วก็ ดูแล้วคุณภาพดำดีมากๆ แล้วก็ขาวโบ๊ะเลยนะครับ แล้วก็ไซส์ ดูใหญ่สุดนะครับ ยาวจะเป็นลักษณะคาเบกอยหน่อยนะครับตรงนี้ ปลาแบบอนาคตอนาคตหน่อยนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตดู Shiro หลายคนก็ชอบเลือกแบบพวกปลา ที่ดำๆยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผิวต้องบอกว่าสุดตัวหนึ่งในบ่อเลยนะครับ แป๊บนึง ผิวขาวมากๆ น่าจะเมีย firm แล้วนะครับตัวนี้ผมว่า ดูนะครับว่า ผิวเนี่ย สุดมากนะครับ ขาวโบ๊ะเลย นะครับ แล้วก็ดำก็ดูดีนะครับ ดำยังมี รอจะขึ้นมาคาดตรงนี้นะครับ คาดไหล่ ที่หัวก็น่าจะมี ที่ปากอะไรมันขึ้นมาแล้ว นะครับโคโตกุโระที่ครีบอกก็ยังเป็นเส้นๆนะครับ เตรียมจะฟอร์มเป็น กลมๆนะครับ แล้วก็ body ก็ดูยาวดีนะครับ ทรงกะโหลกก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ Shiro Shiro ในหัวมันจะไม่ได้สวยมากมายนะถ้าเทียบกับปลาแบบอย่างโคฮากุนะครับ แต่ว่าขาวของเขาถือว่าสุดแล้ว แล้วก็ดำของเขาก็ถือว่าสุดแล้วใน ปลาคาร์ฟทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะของโอโม ตัวดำชิ้นนี้นะครับที่ ยังฝังอยู่นะครับ ตอนนี้ปลามันอายุอาเกะนิไซ นะครับ มันก็จะผิวมันจะไม่ค่อยใสนักแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเห็นหางดำอยู่ ตรงนี้ก็เลี้ยงสนุกนะครับ ยาวๆ ผมว่าเพศน่าจะเมียแล้วล่ะ คิดว่า ก็จะการันตีให้ บ่อนี้จะเป็นปลาแบบไม่ไม่ได้ ไม่ได้ตีราคาไว้นะครับ เป็นปลาตีรายตัว มีใบเซอร์จากโอโมทุกตัว ตัวนี้ เอ่อ สองหมื่นนะครับ สองหมื่นบาท เอาไปเลยนะครับ ผมว่าทรงดูดียาวดีน่าจะโตได้ดี ไซส์ก็ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่สุดในบ่อครับยาวสุดในบ่อ แล้วผิวนี่คือสุดละนะครับ ผิวแบบ ขาวโบ๊ะ นะครับดำก็ ดูมีฝันดีนะครับสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลาแบบให้มันเห็นพัฒนาการดูเอง ค่อยๆโตดำค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ขาวมาก ใครสนใจตัวนี้ก็ติดต่อทาง ไลน์ เอ่อ แอท koikichi fish farm นะครับ ไลน์ Official เรานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นในข้างใต้นะครับ แอดได้เลยถ้าใครยังไม่เคยแอดนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ